แล้วสำหรับใครที่อ่าอยากได้แคปซูลนะคะ ครูแนะนำนะคนเก่าหรือคนที่เป็นโรคประจำตัวหนักๆเหมือนครูอะค่ะที่ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเทียมหรือว่าคนที่เป็นโรคหนักๆอ่ะควรกินแคปซูลตัวเก่าก่อนเพราะว่าแคปซูลตัวเก่าเป็นแคปซูลตัวปรับธาตุนะคะมันจะมีสมุนไพรที่ทำให้เราอะค่ะเข้าไปปรับ ความสมดุลในร่างกายก่อนให้มันรู้จักสมุนไพรดีก่อนแล้วค่อยกินสูตร plus สูตร plus จะออกปีหน้าแต่ยังไม่แจ้งนะคะว่าออกเมื่อไหร่เดือนเดียวรู้เรื่องเดือนเดียวค่ะรู้เรื่องนะคะหายกี่กิโลอะไรก็ว่ากันไปเดือนเดียวรู้เรื่องสมุนไพรแท้ๆไม่มีไม่มียาเคมี ไม่แฝงไปด้วยยาลดน้ำหนักยาลดความอ้วนไม่ใส่สารหนูสเตียรอยด์ไม่มีสารสเตียรอยด์สินค้าของครูเอาไปตรวจได้ทุกตัวนะคะทุกคนเป็นสมุนไพรแท้ๆไม่ใส่สเตียรอยด์ไม่ทำให้คุณติดเราจะเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการประมาณประมาณเฉยๆนะคะน่าจะมีนาเมษาเพราะเราจะมีพรีเซนเตอร์เราจะทุ่มโฆษณาเกี่ยวกับเซรั่มผมแล้วก็แคปตัวใหม่แคปพลัสนะคะแคปพลัสชาพลัสนะคะ ประมาณมีนาเมษาเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะแคปพลัสกับชาพลัสชาพลัสก็คือกินร้อนและเย็นได้นะคะชงได้ทั้งร้อนและเย็นกินได้เด็กถึงผู้ใหญ่กินได้หมดเลยนะคะส่วนแคปพลัสเหมาะกับคนที่ต้องการผิวขาวเหมาะกับ ไม่ได้ช่วยนะทุกคนเอาเป็นว่าเป็นสมุนไพรที่ พูดเยอะไม่ได้หลังบ้านหลังบ้านหนึ่งเดือนมาดูกันว่าอะไรยุบอะไรเกินนะคะมันจะมียุบยุบเกินเกินนะคะมันจะมีบางอย่างตุ้มตุ้มมันจะมีบางอย่างเฮ้ย ไขมันส่วนเกินเธอไปไหนห่วงยางเธอหายไป
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวกันปีหน้าประมาณไม่มีนาก็เมษานะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างเราเตรียมรอทุกคนแล้วนะคะเตรียมรอไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นทีมสื่อทีมอะไรเราเตรียมพร้อมนะคะอ่าแต่ว่าใครอย่างที่บอกเนาะใครยังไม่เคยกินของเราให้ให้กินสูตรเก่านะสูตรเก่าต้องมีเพราะเป็นสูตร original ปรับสมดุลให้ได้ก่อนเพราะ
อย่างเลขาโบเลขาโบเขาก็สูตรเดิมสองสูตรใหม่สองของเมื่อวานนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
กันไป
อันนี้ก็กินสูตรเก่าสูตรใหม่ผสมกันเหมือนกันเพราะว่ามีโรคประจำตัวไงทุกคนปรับเลยทีเดียวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสวยเกินหน้าคนอื่น
มันจะเร็วเกินไป
ขนาดนี้ทุกคนยังแบบว่าโอ๊ยแม่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยผิวสวยหุ่นดีไม่มีส่วนเกินขึ้นรับรางวัลนี่แบบว่าเออแบบผอมเพรียวอะไรแบบนี้นะคะ